ย้อนกลับไปเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน ในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ นับเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ต้องจารึกไว้ว่า มีนิสิตเป็นสมเด็จเจ้าฟ้า นั่นคือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนราชสุดา กิติวัฒนาดุลโสภาค พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงพระองค์แรกที่เข้าศึกษาระดับอุดมศึกษาในประเทศไทย เรื่องราวในครั้งนั้นยังแจ่มชัดในความทรงจำของผู้ที่เกี่ยวข้อง และควรค่าแก่การถ่ายทอด ผ่านรอยจำของตัวแทนพระสหายร่วมชั้นเรียน นิสิตรุ่นพี่ และพระอาจารย์ผู้ถวายการสอน เรื่องราวที่มิได้เป็นเพียงรอยประทับในใจของชาวจุฬาเท่านั้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นของรอยยาตราที่ยิ่งใหญ่ของสมเด็จเจ้าฟ้านิสิต อันส่งผลต่อสังคมและประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง จวบจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้านิสิตพระองค์แรกของจุฬา เรื่องราวที่ยังจารึกอยู่ในความทรงจำของพระสหายร่วมชั้นเรียน ตั้งแต่โรงเรียนจิตรลดา และต่อเนื่องมาที่คณะอักษรศาสตร์จุฬา เผยให้เห็นพระจริยวัตรอันเรียบง่าย งดงาม ในฐานะนิสิตจุฬาที่ทรงเป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวจุฬาเสมอมา
เพราะเรามาจากโรงเรียนเล็กแล้วก็เพื่อนก็มีน้อยๆแล้วก็เคยเรียนกันมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงมศห้าก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงครูก็จะเป็นครูที่สอนเรามาตั้งแต่เด็กจนเรารู้จักดีเหมือนเป็นพ่อแม่พี่น้องเหมือนเป็นคนในครอบครัวค่ะแต่พอมาถึงจุฬาเนี่ย รู้สึกว่าคนเต็มไปหมดเลยเยอะเหลือเกินนะคะคิดว่าอย่างพวกโรงเรียนเตรียมเนี่ยเขาก็เหมือนจะมีการปรับตัวเป็นขั้นตอนอยู่แล้วแต่ของเราก็กระโดดข้ามเลยแต่ก็เป็นความรู้สึกที่สนุกดีว่าจะจำชื่อคนได้ไหมเนี่ยสมเด็จพระกนิษฐาท่านก็ทรงเก่งมากทรงจำชื่อคนได้เยอะมากหมดเลยดีเทลรายละเอียดต่างๆทรงจำได้หมดจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังทรงจำได้ ในคณะเองและนอกคณะอย่างพี่หมากที่เป็นประธานเชียร์เนี่ยที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยท่านทรงจำได้ถึงชื่อจริงนามสกุลอะไรอย่างนี้ด้วยเลยอย่างอาจารย์สุภรัตน์พี่ชื่ออะไรทรงทราบทรงจำได้หมดอ้วนกับป้อมสุมาลีสุกัญญาพี่น้องชื่ออะไรทรงจำได้หมดอาจารย์สืบแสงมีลูกชื่ออะไรทรงจำได้ที่ที่พี่จำได้นะคะอาจารย์บุษกรท่านก็จำได้ โอ้กิจกรรมในคณะก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ เท่าที่จำได้เนี่ยทรงเป็นอยู่ในกองบรรณาธิการของอักษรศาสตร์พิจารณ์เป็นหนังสือที่พวกเราทำขึ้นนะคะ ยังอยู่ในกองบรรณาธิการของสะพานเป็นของชมรมประวัติศาสตร์ แล้วก็มีท่านตอนปีหนึ่งเนี่ยท่านทรงเป็นหนึ่งในตัวแทนของคณะที่ไปแต่งกลอนแข่งกับนิสิตปีหนึ่งคณะอื่นๆ ซึ่งน่าจะชนะนะคะ เพราะมีทั้งท่านมีทั้งอาจารย์ประพจน์อดีตคณบดี แล้วก็มีคุณประสิทธิ์ ซึ่งคุณประสิทธิ์เนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นคนแต่งกลอนถวายอยู่เลย ทรงดนตรีไทยเนี่ยซึ่งทรงอยู่แล้ว ทรงโปรดที่จะทรงอยู่แล้ว ทรงดนตรีไทย แล้วก็ทรงกีฬาอุ้ยตั้งแต่บาสเกตบอล แชร์บอลอะไรเนี่ยส่วนใหญ่แชร์บอลค่ะ ทรงเชียร์อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เคยขาดไม่เคยไปช้า ไปที่เวลาไปเชียร์นี่ก็ไปพร้อมท่านน่ะนะคะ ทุกครั้งตอนปีหนึ่งนะคะ ท่านทรงจำเพลงเก่ง แล้วก็ร้องทรงร้องเก่งด้วย เข้ากิจกรรมรับน้องทุกอันเลยค่ะ ไม่ได้หนีเลย ท่านก็ไม่ไม่ไม่เห็นทรงบ่นอะไรนะคะก็ทรงสนุกสนานดี เป็นประสบการณ์ของพวกเราเหมือนกัน ทรงมีพัฒนาคณะเห็นยังเห็นรูปอยู่เลยนะคะ ที่แบบทรงถือจอบเสียมหรืออะไรก็ไม่รู้ทราบเลยนะคะ เพื่อปลูกต้นไม้ ทรงทำตัวเหมือนเป็นนิสิตจริงๆ นิสิตธรรมดาคนอื่น ตั้งแต่เห็นอาจารย์ก็จะทรงเคารพอาจารย์ รุ่นพี่ท่านก็จะให้ความเคารพเป็นรุ่นพี่ บางคนก็บอกอย่างพี่ยอดเยี่ยมเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเวลาจะมา คุยกับท่านเนี่ยทีแรกก็จะรู้สึกเกรงเกรงนิดๆ แต่พอคุยกับท่านไปสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยสบายเลย แล้วก็ไม่ได้คิดถึงอะไรเลย เหมือนคุยกับคนธรรมดา พอตอนจบก็จะรู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกดีมาก แล้วก็จะกล้ามาคุยด้วยเลยบ่อยๆ ก็ทำให้เห็นว่าท่านเนี่ยทำให้คนอื่นเพื่อนร่วมชั้นหรือคณะหรืออาจารย์เนี่ยรู้สึกเป็นกันเอง แล้วก็สบายไม่ได้รู้สึกเคร่งเครียดว่าเป็นเจ้าเป็นนายค่ะ ท่านก็ถึงรู้จักคนทรงรู้จักคนเยอะขึ้น ทั้งในคณะนอกคณะท่านก็ไม่มีอะไรมา กั้นเลย ธรรมดาท่านก็เหมือนนิสิตคนหนึ่งที่ไปไหนมาไหนท่านโปรดไปสหกรณ์จุฬาไปทรงซื้อหนังสือเพราะทรงตอนนี้ก็ยังโปรดซื้อหนังสืออยู่หนังสือเครื่องเขียนหรือไอ้ตัวห้อยอะไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ซื้อมา พระราชทานเพื่อนๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดินสอที่ท่านจะต้องใช้จนหมดอะไรอย่างเงี้ยจำได้เล็กๆสุดเลยเล็กขนาดอย่างนี้ก็ใช้ยังทรงใช้อยู่เลยค่ะคือท่านเหมือนนิสิตคนอื่นเลยไม่ว่าจะนิสิตคนอื่นทำอะไรท่านก็ทำเหมือนกันไม่ได้มีข้อยกเว้นพี่อยู่กับท่านตั้งแต่เด็กพี่ก็เห็นท่านเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วว่าท่านทรงเป็นกันเองอย่างนี้มาตลอดท่านไม่เคยจะถือพระองค์อะไรอะไรมีแต่เราต้องถวายพระเกียรติอยู่แล้วค่ะ จะมีห้องที่เคยประทับอยู่ ความที่อยู่โรงเรียนจิตรลดาเนี่ยไม่ค่อยได้พกเงินไป ท่านพระราชทานเรื่องอาหารกลางวันเรื่องอะไร แล้วนี่มาเอาเงินมาตายแล้วบางวันก็ลืมเอาเงินมา ต้องขับรถกลับไปเอาเงินที่บ้าน หรือไม่ก็ไปขอท่านเลย บอกว่าขอทานข้าวด้วยคนไปคะ ไม่ได้เอาเงินมาอีกแล้ว <laughs> จะขอยืมเพื่อนใหม่ๆก็เกรงใจเขาอะค่ะ ท่านก็ให้ทาน ทรงพระ <laughs> ทรงพระเมตตาตลอด บุคลากรในคณะก็ทรงช่วยค่ะ ทรงช่วยตลอดทุกคนค่ะ ตอนที่มีเพื่อนคนนึงอะค่ะ ไม่สบายอะค่ะ เจ็บเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง แล้วก็เหมือนจะผ่าตัดมาอะไรเงี้ย แล้วหมอก็ไม่ให้ขึ้นกระได ท่านก็อุตส่าห์ไปขออาจารย์ บอกว่าขอให้มาเรียนชั้นหนึ่ง เพื่อให้เขาจะได้ไม่ขาดเรียนมากเกินไป ก็ทรงพระมหากรุณาไม่ว่าแง่มุมไหนอะค่ะ